One two อ่ะอย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยเฉยหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก แต่แต่แต่ งงไหมฮะงงไหม
อ๋อ
ปกติไม่เคยร้องเพลงเข้ารายการเลยนะ
นั่นน่ะสิ
ใช่แต่วันนี้ต้องร้องเพราะว่ามาเยี่ยมโรงเรียนสอนร้องเพลงอันใหม่ครับของอาจารย์ผมเองครับหลังจากวันนี้นะครับทุกการเข้ารายการเลขาCamเนี่ยจะมีเพลงประจำรายการแล้วนะให้รอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ด้วยความไพเราะเลย
จริงเหรอคะ
ใช่ฟิล์มจะร้องคนเดียวก็ได้หรือจะเชิญน้องตู่น้องคิมน้องปริมก็ได้หมดเลยอันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่ฟิล์มเลย
จริงเหรอ
ใช่จะเชิญใครมาก็ได้แต่ว่า
หมายถึงว่าจะมีเพลงของเลขาเหรอคะ
เพลงของเลขาCamแล้วนอกจากจะอยู่ในรายการแล้วนะครับคุณสามารถหาฟังเพลงเลขาCamได้ใน Spotify j o o x Apple Music ด้วยนะครับ
โอ้เสียงดังแล้วนะ
น่าจะดังกว่าโดคุยะ เพราะว่าโดคุยะนักร้องไม่ค่อยเอา
เสียงฟิล์มได้เหรอคะ
ได้
ขนาดบอยนอนบ้านเพื่อนยังแย่เลยนะ
ขออีกทีตอนอ่ะสมมุติตอนนี้อ่ายี่สิบยี่สิบสองนาฬิกาอ่ะลองดู
<laughs> ตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกา
ไม่เพราะเราเราไม่จริงใจกับคอนเทนต์ไงเราปลอมไง
เราต้องพูดว่าอะไรบ้างนะคะ
อ่ะตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกาก็
ตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกา
ไม่ต้องเหิน เอาแบบพูดดีๆตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกา ตอนนี้
ไม่ต้องเหิน
ตอนนี้
เอาเสียงปกติที่พูดอ่ะสมมติว่าเออฟิล์มถึงไหนแล้วเนี่ย
ฮัลโหลตอนนี้ยี่สิบสองนาฬิกา
อ่า
เอาเหรอมันก็จะแบบนิ่งไปสิคะ
อ๋อเห็นความไม่นิ่งไหมที่คนเขาก็ไม่นิ่งเขาก็ด่า
ตอนนี้พี่ว่านทำอะไรอยู่นะ
เนี่ยเรียบร้อยไปไงเจ็บไหม
เจ็บ
เรียบร้อย
ไม่อ่านคอมเมนต์เลย
ใช่ครับวันนี้คือผมมาเยี่ยมโรงเรียนที่เขาชื่อว่า Mozart Academy นะครับของอาจารย์ผมเองครูบิ๊กวันนี้เดี๋ยวพามาชมก่อนเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากจะพาลูกๆมาเรียนที่นี่เนี่ยจะได้เห็นว่ามีห้องเรียนอะไรบ้างแล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษที่น่ารักที่สุดในโลกเลยเป็นคนที่ทำให้ผมเนี่ยหัวใจอ่อนโยนขึ้น ใช่ครับแต่ว่านี้เดี๋ยวพาชมโรงเรียนก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ผมที่นั่งอยู่เนี่ยคือห้อง Voice หนึ่งแปลว่านี่คือโรงเรียนสอนร้องเพลงที่มีห้อง Voice มากกว่าหนึ่งห้องเพราะว่าเขาติดว่า Voice หนึ่ง
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ฟิล์มตามเลย กีตาร์เราทิ้งไว้ก่อนอันนี้เปียโนทิ้งไว้ก่อน
ใส่ไวเลสทิ้งไว้ก่อน
เฮ้ยเก็บดิเดี๋ยวมันหายนี่ นี่ฮะหายทุกเทปนะฮะแล้วผมซื้อใหม่อันละพันเก้านี่พันเก้าสายนี้พันเก้าไอ้นี่อีกสี่ร้อยแล้วฟิล์มไปทิ้งทุกจังหวัด
สายนี้พันเก้าแล้วดูดู ดูดูอันนี้ดูเนี่ยเป็นเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
ที่ Mozart Academy นะครับก็จะมี Voice หนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็มี Voice สอง Voice สาม แล้วตรงนี้ Acting เรียนสามารถสามารถเรียนการแสดงได้เพราะว่าเขามีอาจารย์มาแล้วก็นี่ห้อง Doc หนึ่ง แล้วก็สำคัญคือมีห้องเต้นด้วยนะครับนี่มีห้องแดนซ์ด้วยนะครับก็ สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะครับเต็มที่เลย วันนี้จริงๆเป็นวันที่สำคัญมากเพราะว่าเออ เอาจริงเนี่ยพี่ฟิล์มจะเห็นเลยว่าพี่เนี่ยไม่ได้เป็นคนรักเด็กมากไม่อยากจะไปอินกับเด็กมากเพราะว่าถ้าอินเราจะรักมีน้องคนหนึ่งที่อยู่ดีก็ทำให้ผมรู้สึกว่าหัวใจผมเคลื่อนไหว นอกจากเรารักพ่อรักแม่แล้วรักบ้านของเราแล้ว รักแฟนแล้วเนี่ยอยู่ดีก็มีน้องคนนี้ที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตผมครับไม่รู้ว่า เขาเป็นใครจากไหนนะแต่ว่าโหเขาน่ารักจังเลยแล้วเขาร้องเพลงเพราะมากเลยวันนี้แขกรับเชิญที่คุณได้เจอนะครับเป็นน้องที่น่ารักที่สุดเลยในวัยสิบสองขวบของเธอเห็นไหมฮะนี่นี่คือรูปของเธอ รูปภาพ นี่คือเธอ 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 นี่คือผม โฟกัสทันไหมฮะกล้องโฟกัสทันไหมฮะ เพราะว่าอะไรฮะกล้องใหม่ ทุกคนจะได้เจอแซนดี้นะแล้วก็แซนดี้เนี่ยเอ่อทำ cover เพลงยิ่งใกล้ยิ่งไม่รู้จักด้วย แล้วร้องดีกว่าผมอีก วันนี้จะได้ฟังในเวอร์ชั่นของแซนดี้กับผมแล้วกันร้องด้วยกันน่ารักแล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์บิ๊กเนี่ยที่เป็นเจ้าของโรงเรียนมาเป็นคนบรรเลงเปียโนให้กันแล้วกัน สวัสดีค่ะ
ไม่เอา สวัสดี ค่ะ
อะไรคะ
ให้ให้หนูทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรค่ะแซนดี้รู้จักรายการเลขาCamด้วยเหรอคะ รู้จักพี่ฟิล์มด้วยเหรอคะ พี่ฟิล์มเลขาCamแซนดี้เนี่ย cover เพลงยิ่งใกล้ยิ่งรู้จักเอาไว้เนี่ยเพราะกว่าต้นฉบับฉะนั้นวันนี้เนี่ยแซนดี้ต้องร้องเพลงนี้ให้กับคนดูเลขาCamได้ดูกันนะคะ โอเคไหมคะ
ค่ะ โอเค
งั้นเราเชิญที่ห้อง ห้องหนึ่ง
ห้องโอเคค่ะ
เชิญค่ะ
<laughs>
เราจะใช้เวลานี้อยู่ในห้องนะครับที่ เก็บเสียงเมื่อกี้ผมเดินรีวิวโรงเรียนให้อาจารย์แล้วนะ
โอ้น่ารักที่สุดเลยครับ
แล้วก็เชิญชวนคนมาเรียนนะครับซึ่งจริงๆอาจารย์บิ๊กตอนนี้คิวแน่นมากแต่ว่าก็พยายามแทรกได้นะครับเผื่ออยากมาเรียนติดต่อได้ที่ Mozart Academy นะครับแซนดี้คะ ตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
สิบสองค่ะ
นี่ มีคนดูแซนดี้ใน YouTube เนี่ยเป็นล้านล้านคนเลยนะ หนูรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนั้นคะการร้องดาวกระดาษของหนูเนี่ย
อยากเก็บดาวทั้งฟ้ามา ให้เธอ ทำให้เธอได้ลืมความเจ็บช้ำ
หนูรู้สึกว่า เอ่อ
ดีใจ
หนูรู้สึกดีใจค่ะ <laughs> หนูหนูรู้สึกดี
ใครกระซิบ
หนูรู้สึกดีใจเพราะว่าในชีวิตหนูหนูไม่เคยได้แบบล้านวิวมาก่อนเลยค่ะ หนูก็เลยแบบจะตื่นเต้นเป็นพิเศษ
แล้วหลังจากเนี้ยแซนดี้รู้ไหมว่าแซนดี้จะต้องทำงานกับครูบิ๊กทำงานกับพี่ว่านเนี่ยไปอีกนานเลยซึ่งวุ่นวายมากเลยนะหนูจะต้องแบบเรียนเสร็จหนูต้องเดินทางมาร้องเพลงต่อหน้าคนดูเป็นร้อยเป็นพันคนเงี้ย
ค่ะ
ไหวไหม
ไหวค่ะ
แน่นะ
แน่
เอ้ยโรงแรมที่พัทยาชื่ออะไรนะ
ชื่อ Viva Montane ค่ะ
เฮ้ยก็ไปไม่ทำไมไม่ฝากโรงแรมหน่อยละเผื่อคนเขาไปพักไงที่มีเต่าไงโรงแรมเต่าไง
<laughs> ชื่อ Viva Montane ค่ะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ฝากไปพักกันเยอะๆนะคะ
เห็นไหมแค่พูดแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะครับซึ่งอาจารย์บิ๊กประจำการอยู่แล้วครับเมื่อกี้ผมร้องเพลงคำเชยๆเปิดรายการไป
เอาเลย
เอาจริงแล้วฮะเนี่ยโอ้
เพราะว่าเป็นเป็นเพลงของอาจารย์
ครับผม
Big and the Super Band
จากคน
คนที่เคยไม่มีอด
ใช่ไหีมฮะเพลงนี้นะฮะ
ต อันนั้นยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บครับ
อ๋อครับอันนี้เพลงแล้วนะครับผมอ๋อ
ต่อไปคือยิ่งใกล้ยิ่งไม่รู้จักครับ
เหมือนว่าอยู่ด้วยกันแต่มันยิ่ง <laughs> ไม่ใช่เอ่อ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 
อันนี้อันนี้ทดลองทดลอง
ได้เลย
นี่อุตส่าห์แบบจะไถ
เหมือนว่า เหมือนว่าเหมือนว่า
กล้องนะ
จำเนื้อไม่ได้มานี่เลยฮะเดินอ้อมมานี่ครับผม
โอเค
พี่ตอนนี้พี่เห็นเลยว่าคนคอมเมนต์ในเลขาCamเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนเพราะว่าเขาจะมาเชียร์น้องแซนดี้แซนดี้คือแบบคนที่ร้องเพลงแล้วทำให้เขาแบบชีวิตสดใสเป็นอย่างนี้เลยนะ
อ๋อมีคอมเมนต์แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
เป็นอย่างนั้นเลยนะ
เชื่อไหมคะ
เชื่อก็ได้ค่ะ จะรักกันแต่ไม่รักกัน เหมือนเป็นคนสำคัญแต่มันไม่ใช่ เหมือนว่าอยู่ด้วยกันแต่มันยิ่งไกล เหมือนว่าความห่วงใยไม่มีค่าเลย เหนื่อยแต่ไม่รู้จะบอกใครเหนื่อยแต่ไม่รู้ต้องทำอย่างไร จากที่เคยไว้ก็หมดแรงแล้ว หากความจริงคนเราไม่รักก็คือไม่รักกันเรื่องจริงที่เราไม่พูดมัน ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมต่อไปอดทนมานานอาจทรมานไม่เหลือใคร จะเสียเวลาได้เสียใจ เรื่องเดียวที่เธอตอนท้ายก็คือไม่รัก
เมื่อวานแต่นานเหลือเกิน เหมือนว่าทางที่เดินยิ่งแคบลง
สูงเลย
โอ
ร้อง้มา
เหมือนผูกพันแทบตายที่สุดก็คง เหมือนถูกบีบให้จมในกองน้ำตา เหนื่อยแต่ไม่รู้จะบอกใครเหนื่อยแต่ไม่รู้ต้องทำอย่างไร จากที่เคยไว้ก็หมดแรงแล้ว หากความจริงคนเราไม่รักก็คือไม่รักกันเรื่องจริงที่เราไม่พูดมัน ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมต่อไปอดทนมานานอาจทรมานไม่เหลือใคร จะเสียเวลาหรือเสียใจ เรื่องเดียวที่เจอตอนท้ายก็คือไม่รักจะทนไปอย่างนี้สักเท่าไร เมื่อคนไม่มีใจ และคนที่จะไป อะไรก็ไม่เหมือนเดิม หากความจริงคนเราไม่รักก็คือไม่รักกันเรื่องจริงที่เราไม่พูดมัน ก็ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมต่อไปอดทนมานานอาจทรมานไม่เหลือใคร จะเสียเวลาหรือเสียใจ เรื่องเดียวที่เจอตอนท้ายก็คือไม่รัก
ไม่รักก็ไม่รู้
เรื่องเดียวที่ ท้ายก็คือไม่รัก
คนดูรู้ไหมครับว่าผู้หญิงนะครับเวลาที่ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งตัวเนี่ยน่ารักที่สุดในโลกเลยแซนดี้ก็เช่นกันนะครับคือเรื่องโรงเรียนเนี่ยคนดูเข้าใจแล้วว่าอยากจะให้บุตรธิดาของคุณร้องเพลงเก่งเชิญที่นี่เชิญได้อาจารย์บิ๊กคืออาจารย์ที่ผมรักที่สุดในโลกเลย
โอ้ขอบคุณครับ
รอดูแลอยู่แล้ว ส่วนแซนดี้หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะทำผลงานชิ้นใหม่กันสักอันหนึ่งแล้วก็ทำให้หนูเนี่ยเหนื่อยกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน แน่นอนแล้วเวลาไปร้องเพลงเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่านชวนไปด้วยนะเผื่อไปแจมแจมกันเออไปลองเวทีจริง
อืม มา
เคยลองหรือยังคนดูมารอดูสักสี่ห้าร้อยคนแซนดี้แล้วป้ายไฟมาเงี้ยโอ้บันเทิงนะวันนี้ไม่มีอะไรครับคนดูเลขาCamครับนี่คือน้องสาวที่ผมรู้สึกว่าดีใจที่โลกใบนี้เนี่ยโคจรมาให้ผมพบกับเธอแล้วก็แซนดี้ฝากอะไรถึงโลกใบนี้เลย
ขอขอบคุณสำหรับคนที่เป็นกำลังใจและก็เชียร์หนูมาตั้งแต่รอบแรกของ The Voice Kids เลยนะคะ ก็ขอให้ติดตามหนูไปตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
จบบาย
<laughs>